ปลาเหลี่ยจะใส่หลาย
โอ๊ย ขี้มูกไหล
โอ้ โอ้
หมอลำเริ่มบ่ไหวแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวหมอลำกับสาวไทบ้านนะครับพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับมื้อนี้สิพานะครับพี่น้อง ไป อ่าชมป่ายางครับไปกินข้าวป่ายาง นะครับเอ่อมื้อนี้มากับสาวไทบ้านครับด้วยสาวไทบ้านโอ้ พร้อมด้วยหมาน้อยตัวนึง <laughs> อ่ะจะได้ก็แล้วแต่นะครับอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเดินทางไปก่อนตอนนี้กำลังสิเดินทางครับอ่ะนำพาพี่น้องลุยกันเลย เอาพี่น้องฮอดแล้วครับบาดนี้ฮอดแล้วฮอดเอ่อสวนยางของสาวไทบ้าน นะครับอ่า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังก่อน
มาตำบักหุ่งจ้ะ
มาตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งก็บ่แม่นตำบักหุ่งธรรมดาครับตำบักหุ่งป่ายางครับอุ้ยอันนี้
ตำป่าจ้ะ ตำป่า
ตำป่ายางครับเอาจักหน่อยเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเฮ็ดตำบักหุ่งเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบแม่นบ่
แม่นค่ะ
บรรยากาศโดยรอบว่าเอ่ออยู่ป่าอ่าอยู่ป่ายางนี่บรรยากาศสิดีปานใดนะครับเอานำพาพี่น้อง ไปเบิ่งป่ายางกันครับ
ไปเลยจ้า
อ่าตอนนี้สาวไทบ้านกำลังเอ่อเคลียร์ของสิตำบักหุ่งครับ ตอนนี้วัตถุดิบเรามีหยังแหน่
มีบักหุ่ง แล้วก็บักเขือเทศ แล้วก็บักกอก แล้วก็บักพริก แล้วก็กระเทียมจ้า
เออแต่บ่บ่มีบักนาวอะ
สิตำบักหุ่งแบบว่าใส่บักพริกร้อยเม็ด
โอ้ย <laughs> สิบ่ได้ไปหาหมอซะติ <laughs>
งานนี้ต้องแซ่บจ้ะ
ว้ายโอ้ครับพี่น้องบักหุ่งเต็มถาดครับ มาเด้อครับกินนำกันครับ ตอนนี้เราอยู่เอ่อบรรยากาศป่ายางล้อมรอบนะครับป่ายางล้อมรอบ โอ้บรรยากาศดีนะครับพี่น้องบรรยากาศดีแฮงฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อบ่พลาดนะครับ การรับชมรับฟังนะครับก็สิมีคลิปดีๆนะครับ ให้พี่น้องอ่าได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะนะครับ ตอนนี้เรากำลังท่าอ่าสาวไทบ้านกำลังเด็ดบักพริกครับ เบิ่งท่าเด็ดบักพริกครับ อือหือ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องบ่ธรรมดาอีหลีอันนี้น้ำปลาครับ อันนี้คือน้ำปลา
ปลาแดก
<laughs> ปลาแดก โอ้ยบ่ผิดเนาะเอาไหมโอ้ยจังซั่นแหล้วเออปลาแดกนะครับ อันนี้คือปลาแดกเนาะ
ปลาร้าค่ะปลาร้า
เออปลาแดกปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย มีหยังอีก วัตถุดิบเราน้ำปลา อันนี้น้ำปลาครับ
อันนี้ก็คือผงนัวจ้ะ ขาดบ่ได้เลย
ผงนัวครับ
มื้อนี้ใส่เบิดนี้
ใส่เบิดนี้อีหลี
แม่น
ว้ายสิบ่หัวงอกซะติ
อันดับแรกเราก็คือ ตำกะ บักพริกแล้วก็กระเทียมจ้า
ตอนนี้กำลังเอาบักพริกครับใส่โคกครับ เอาวัตถุดิบครับใส่โคกเข้าไปแซ่บบ่แซ่บก็ให้เบิ่งหน้าสาวไทบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บจ้า แซ่บ
<laughs> โอ้ย
เอ้า ครกก็เต้น
โคกกะติน
คนก็สิเต้น
ตอนนี้กำลังตำครับ
อืม คือแบบ
อื้อหือป๊าดเป็นตาเผ็ดอีหลีฝากพี่น้องครับที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
มันบ่เป็นตาแหลก
Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็สิมีคลิปดีๆจังซี่ให้พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังนำกันนะครับฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับบ่าวหมอลำกับสาวไทบ้าน Channel แฟนเพจนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับช่อง YouTube บ่าวหมอลำกับสาวไทบ้านนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
แหลกไปฮึ
เป็นยังไงนี่ อือหือ เห็นบักพริกแล้วว่าเป็นตะยูครับ ออกฮ้อนใส่วืบวาบวืบวาบ
ตักพริก
ฟังแต่เสียงต่ำเลยครับนี่ ฟังเสียงต่ำครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เทจานเลย
บ่ต้องใส่มีดครับมื้อนี้เราตำแบบสมัยเก่า <laughs> ตำแบบสมัยเก่าสมัยโบราณครับโดยที่ เอ่อบ่ต้องใส่มีด อื้อหือ
อื้อฮือ
กินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องข้าวเที่ยง ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงพอดีครับ เอ่อเที่ยงตรงพอดีกินข้าวเที่ยงครับ อันนี้ขวดยังเนาะ น้ำตาลบ่
น้ำตาล
น้ำตาล นึกว่าผงชูรสมาสองอัน
อันนี้ก็ใส่บักกอก
บักกอกลงไปแล้วครับบักกอก ภาษาไทยเอื้อนหยังบักกอก เอื้อนบักกอกเด้
ภาษาไทยก็บักกอก
ภา <laughs> ษาไทยกับบักกอกครับ
มะกอก มะกอก
มะกอกเออ แต่ภาษาอีสานกับ
อันนี้ก็สิใส่สูตร
บักกอก
หลายหลายเนาะ
ปาดครับ ขาวๆบ่แม่นหยังเด้ครับบ่แม่นน้ำตาลเด้ครับ ผงชูรสล้วนๆเลย
ผงนัวจ้า
ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำตาลครับลงไปแล้ว นี่คือน้ำตาล เอา สิเป็นจั่งใดครับรอติดตามเบิ่งครับสิแซ่บหรือว่าสิหวาน หรือว่าสิส้มหรือว่าสิเค็มครับ <laughs> ตามด้วย
ปลาร้า
ปลาร้า
จ้า
เออตามด้วยปลาร้า ปลาร้าปลาแดกนัวพอเสียงบัวมาฮอดแล้ว
น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ อือหือ
มันสิเค็ม
โอ้ยน้ำลายแตก ขณะผู้ทายยังน้ำลายแตก มื้อนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่าเย็นสบาย นะครับเพราะว่าเอ่อเราอยู่ในป่ายาง เราอยู่ในป่ายางบรรยากาศเย็นสบาย นะครับ แดดก็ออกครับพี่น้องครับ อ่ะฮอดตอนนี้ครับฮอด เอ่อขั้นตอนการใส่บักหุ่งครับ ขั้นตอนการใส่บักหุ่งแล้วอือหือ เต็มโคกแล้วพี่น้องครับเป็นตาแซ่บบ่ครับ เต็มโคกแล้วเต็มโคกแล้ว มื้อนี้สาวไทบ้านครับสิตำบักหุ่งสู่กินนะครับ ตำบักหุ่ง ป่ายางว่าซั่นว่า นี่คือตำป่าที่แท้จริงครับ ตำป่าที่แท้จริง เอ้ บรรยากาศนอกทงครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ชิมจ้ะ
มาซิมหรอบ่
อืม
ไหนไหนมาซิมมาซิม อือหือ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้อง
อ่า
เอามาใกล้ๆ
บ่ทันได้รสชาติปานใดครับเอาไหม ขอทาเลยพี่น้องขอทาเลย
เอาขวดบัดนี้
สุดยอดครับ ตำบักหุ่งสาวไทบ้าน สุดยอด ขนาดบ่มี ขนาดบ่มีบักนาวเด้พี่น้อง เอาขวดออกหลายๆครับ ปาด กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ อือหือ ปาดขนาดสองคำ หอนทองวาบับ ว้าวเป็นไงครับเป็นไงครับสุดยอดจริงๆเลยตำบักหุ่งสาวไทบ้าน
หือหอมมาก
โอเคครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ
มาจ้า
ตำบักหุ่งมาเด้อครับกินข้าวปะนี้ลุย บาดนี้มาเด้อปะนี้ จวด
อุ้ยต้องเบิดเด้นี่
เบิดอยู่ เบิดแท้แน่นอนอื้อหือคำนี้เบิ่งคำนี้ อืม
อืม
พักเล็กหน่อยครับ
แซ่บ
กินข้าวต้มแซ่บขนาด อืม
อืม แต่ว่าแซ่บบ่ ข้าวยำแซ่บบ่
แซ่บอยู่ ผลงานนี้ต้องยกให้ สาวไทยบ้านเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาดข้าวเที่ยงครับ หิวข้าวพอดี เอามันแซ่บย้อนหิวหรือว่า แซ่บย้อนก้นเห็ดป่ะ
อืมคนเฮ็ด
ย้อนก้นเห็ดป่ะ สุดยอดเลย ไอ้บักพริกหน่อย
ร้อยเม็ด
ร้อยเม็ด
แม่น ร้อยหน่วย
ยังเสียอยู่ ฮะ
ร้อยหน่วย
ร้อยหน่วย แม่ม อืม อืมไง
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ต้องมากินนำกัน อืม
ฝากพี่น้องกดโอ้เผ็ด <laughs> ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดอ่า subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพื่อเป็นการติดตามครับรับชมรับฟังคลิปต่อๆไป
ต่อต่อไป
แล้วสิมีอย่างดีๆ นะครับมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกัน โอ้ตอนนี้ เริ่มไม่ไหวแล้ว เผ็ดเผ็ด อืม
เผ็ดแต่แซ่บ
โอ้น้ำน้ำ หักพักกันทีพี่น้อง คุยไปเลย คุยไรเสียบไรครับ คุยหน่อยเสียบหน่อย คำตาสวด
อืม
อืม
ต้องม่วนผักแล้วพี่น้อง อืม อืม เผ็ดมาก
อ่า
พริกร้อยหน่วย
อ่า
อืม
สุดยอดเลย เสือนมองกล้องครับ
กินข้าวทุ่งคือแซ่บแท้พี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงยำ อ่า
ธรรมชาติแรง
โอ้ เริ่มไม่ไหวแล้ว
แมงวันก็ตอมเนาะ
เริ่มไม่ไหวแล้ว เหมือดบ่เนาะ
ข้าวซอยคำใหญ่ใหญ่ อืม เอาคือไห้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งไห้
แซ่บแม่นบ่เลยไห้
เอ้ย เผ็ด ไหนดี นะ โอ้ยทั้งกินทั้งไห้ โอ้ รอน้ำไปก่อน
อืม บ่เผ็ด
อ้าน้ำตาแตกอีหลี น้ำตาแตกอีหลีไปเลย
ต้องกินเบิด
มันต้องเบิดละไป
แต่ว่ามันเผ็ดจ้ะ
เริ่มเผ็ดยัง ปลาเละอย่าใส่หลาย
โอ๊ย ขี้มูกไหล
โอ้ โอ้
หมอลำเริ่มบ่ไหวแล้วค่ะ หมอลำเผ็ด เผ็ดแบบปากสั่น กินต่อจ้ะ
เป็นไง
เผ็ด
กี่ตัวเด้อผู้ตามไม่เปลี่ยนนะ
อิ่ม
โอ้
เผ็ดอีหลี
เผ็ดยัง น้ำตาแตกอะ
สงสัยแซ่บมากแน่ๆเลย
เปียด ปั๊บเบื้องหน้าเบื้องหน้า หายอีหลีดิเนี่ย อ้าซื้อมองกล้อง โอ้โอ้ อ๋อ ก็สิมันอำลาพาจากพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้
บ่มีหยังหลายเนาะ กะเว้านัวหัวม่วนไปนำกันจ้ะ
อืม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเสีย คลิปดีๆโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะ
อืม
รอชมคลิปต่อไป
แต่จะมีคลิปดีๆมาฝากพี่น้อง เนาะ
คลิปดีๆ คลิปม่วนๆแน่นอนจ้ะ
ฮะ ลาก่อนครับพี่น้องลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ